โอเคครับ เดี๋ยวพี่กล่าวขอบคุณนิดนึงครับ สวัสดีครับ ในนามชุดตรวจมาตรการผ่อนคลายโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมร้อยโทสุพจน์ทวีวันต้องขอขอบคุณทางเซเว่นนะครับ ที่ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ ในนามชุดตรวจมาตรการผ่อนคลาย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมร้อยโทสุพจน์ทวีวันต้องขอขอบคุณทางร้านอเมซอนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณมากครับ